ต้อนรับนะคะคนที่อยู่ในกลุ่มของธาตุไฟกับธาตุลม เอ๊ะทำไมพูดถึง2ราศีนี้นะคะ2กลุ่มธาตุราศีนี้ วันนี้ค่ะเราจะมาพยากรณ์นะคะในความเป็นคู่รักค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปคู่รัก ดังนั้นคนโสดจ๋าไปดูคลิปคนโสดนะ คลิปนี้ให้พื้นที่สำหรับคู่รักค่ะ ทีนี้ต้องมี1คนค่ะเป็นชาวราศีธาตุไฟ ธาตุไฟจะประกอบไปด้วยราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะ และอีกคนนึงค่ะ อาจจะเป็นคุณหรือเป็นคนรักของคุณนะคะ จะต้องเป็นคนที่อยู่ในราศีกลุ่มธาตุลม ก็จะประกอบไปด้วยเมถุน ตุล กุม แล้วเรามารักกัน เมื่อเรามารักกัน อะไรจะเกิดขึ้นคะ กับดวงความรักรายเดือน ระหว่างไฟกับลมนะคะ ในช่วงเมษายนพุทธศักราช 2566 ขอมาจัดให้ค่ะ กับคลิปคู่รักธาตุนะคะ เขาเรียกว่าราศีธาตุเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วันนี้อาจารย์ใช้ไพ่ ดวงตาสวรรค์นิดนึงนะคะ เป็นการเปิดในเรื่องของตำแหน่งว่าความรู้สึกอารมณ์และในช่วงเนี้ยเหมือนเป็นไพ่สรุปเลยนะคะ มายินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot นะจ๊ะ ยินดีต้อนรับนะ เรามาดูกันนะคะ พลังงานของคุณคือ โอ้โห ระมัดระวังคำพูดคำจากันหน่อยนะคะ น่าจะมีเรื่องของการงอนกันเกิดขึ้นในช่วงของเดือนเมษายนนี้นะคะ ไฟกับลมจะงอนกันด้วยเรื่องอะไรนะคะ เรามาพยากรณ์กัน อาจารย์จะใช้ไพ่ชุดใหม่ในตำแหน่งของบรรทัดที่2นะคะ จะเป็นเรื่องราวนะคะที่มาดูกันว่าความรักความสัมพันธ์ระหว่างไฟกับลมจะเป็นอย่างไรนะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์แบบองค์รวมระหว่างความรักระหว่างธาตุราศี ดังนั้นคุณอยู่ราศีอะไรไปดูว่าธาตุอะไรนะคะ คุณอยู่ราศีอะไรไปดูว่าธาตุอะไรนะ อาจารย์ บอกไว้ที่ชื่อหัวข้อแล้วนะคะ และคุณมารักกัน อารมณ์และความรู้สึกจะเป็นแบบองค์รวม อาจจะเกิดขึ้นกับคุณ หรืออาจจะเป็นแค่บางช่วงบางตอน หรือคุณจะมาฟังเพื่อความสนุกสนาน ความบันเทิงเริงรมย์ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับอาจารย์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ ตรงไม่ตรงฟังไว้เป็นแนวทางนะจ๊ะ อ่ะ เราไปดูกันนะคะ ในไพ่ชุดนี้นะ เดี๋ยวอาจารย์สับให้มันดีนิดนึงนะคะ ไฟกับลมเดือน เมษายนนี้อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณคะ ยังเป็นคู่รักที่น่ารักค่ะ เพียงแต่ว่าบทรักก็รักกันหวานชื่นนะ พอบทงอนกันนะ โอ้โห ใช้เวลาเคลียร์ใจ ใช้เวลางอนง้อ ใช้เวลาที่จะแบบว่าเกลี้ยกล่อมหรือว่าคืนดียากเย็นแสนเข็ญ ไฟกับลมอะไรกันคะเมษานี้ ความรักของคุณทำไมเป็นแบบนี้ แล้วหยุดพูดเรื่องของปมด้อยของกันและกัน อย่าเอามาเป็นการแหย่หรือว่าแบบว่าเอ้ยแหย่แซวหยอกหยอกไม่ได้นะคะ คู่รักของคุณคิดหนักคิดมากกับการที่บางครั้งคุณไปแหย่ปมด้อยของเขาแม้ว่าจะเป็นหน้าเอ็นดูก็ตามเช่น ยายพุงย้อยอย่างเงี้ยโอ้ยแม่ก้นใหญ่อะไรอย่างเงี้ยห้ามนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกว่า ในช่วงเมษายนนี้ค่ะอาจจะมีการอย่างที่บอกค่ะมันเป็นวันหยุดใหญ่เนาะมันจะมีเรื่องของการใช้เงินเกิดขึ้นกับคู่รักในกลุ่มราศีธาตุไฟกับชาวราศีธาตุลมนะคะจะมีเกณฑ์วางแผนในเรื่องของการท่องเที่ยวการใช้เงินนะคะเพื่อตอบโจทย์ความรักและการใช้เงินเกี่ยวกับเขาเรียกเครือญาติครอบครัวครอบครัวเราครอบครัวแฟนอะไรแบบนี้จะมีเกณฑ์ใช้เงินเกิดขึ้นหรือการเดินทางกลับแล้วก็เราเป็นผู้จ่ายซะมากกว่าประมาณนั้นด้วยนะคะ เป็นคู่รักที่จัดว่าพ่อแง่แสนงอนมากเป็นพิเศษในช่วงของเมษาแตะนิดน้ำตาหยดหรือว่าแตะนิดก็งอนและอย่างที่บอกงอนยากงอนง่ายหายยากนะคะระมัดระวังค่ะเพราะว่ามันเป็นเดือนที่คุณจะดูยุ่งๆกันทั้งคู่นะคะยุ่งในที่นี้คือมักจะมีงานเข้ามากระทันหันวางแผนสำรองไว้ด้วยนะคะการเดินทางสำรองเวลาด้วยเดินทางมักหลงด้วย GPS พาหลงหรือพวกคุณพาหลงกันเองอะนะคะหรือแม้กระทั่ง ไปถลายนอกเส้นทางเวลาที่คุณไปด้วยกันอ่ะมักจะมีโปรเจกต์หรือว่าโปรแกรมใหม่ๆนอกเส้นทางเสมอนะและในช่วงของเดือนเมษายนนี้จับได้เลยว่าคู่นี้จะมีเกณฑ์ใช้เงินซึ่งกันและกันมากขึ้นคุณอาจจะซื้อของให้เขานะคะไฟซื้อของให้ลมลมซื้อของให้ไฟหรือไฟกับลมมีแผนที่จะไปเที่ยวนะคะไปเที่ยวที่มันเหมือนกับว่าเอาให้สุดเอาให้มันเต็มที่ใช้เงินเต็มที่ไหนๆก็พักแล้วนะคะเขาเรียกว่าใช้เงินดับร้อนกันเลยทีเดียวนะ ถือว่าเป็นภาพรวมความรักที่ดีนะคะนี่ไงเงินหมดด้วยใช้ปุ๊บรูดปั๊บนะคะเงินหมด อันนี้ต้องระมัดระวังนะคะไพ่บรรทัดที่3จะเป็นตำแหน่งของอารมณ์ที่ต้องระวังแล้วก็วิถีชีวิตที่ต้องระวัง อันนี้คงต้องเตือนธาตุไฟกับชาวธาตุลมนะคะช่วงเมษาจะเป็นช่วงที่คุณใช้เงินได้แบบว่าอาจจะวางแผนว่าจะใช้แค่นี้แต่มักจะหลุดแผนการมีเรื่องที่จะต้องใช้นะคะการเกณฑ์การใช้เงินระหว่างกันและกันมีมากขึ้นและมีข่าวดีด้วยถ้ายังไม่อยากมีน้องต้องระมัดระวังนะคะธาตุไฟกับชาวธาตุลมนะคะถ้ามีเรื่องของความสัมพันธ์ทางกายมีเรื่องของเซ็กส์เข้ามาเกี่ยวข้องไม่ระวังอาจจะมีข่าวในเรื่องของการตั้งครรภ์คนที่พร้อมที่อยากจะมีลูกดีใจด้วยแต่คนยังไม่พร้อมก็ต้องระมัดระวังเรื่องนี้นะคะมีเกณฑ์เรื่องของการตั้งครรภ์เกิดขึ้นนะ แล้วก็ในช่วงเมษาในบางคู่นะคะของชาวธาตุไฟธาตุลมจับคู่กันแล้วถ้าไม่ได้ใช้จ่ายเงินใหญ่เกี่ยวกับครอบครัวก็จะใช้จ่ายเงินใหญ่เกี่ยวกับเรื่องของการซื้อของชิ้นใหญ่ให้กับตัวเองอาจจะเป็นรถลาอะไรแบบนี้ด้วยนะคะรถมอไซค์รถอะไรแบบนี้นะคะใช้เงินเที่ยวใช้เงินเต็มที่ใช้เงินเสริมสวยใช้เงินทำศัลยกรรม และสุดท้ายคือ10ดาบค่ะ หนี้บัตรเครดิตหนี้นู่นนี่นั่น เอ้าเราไปใช้เงินเกินตัว เอ้าทำไมคุณต้องใช้แบบนั้น คือกลายเป็นทะเลาะกันเอง เพราะว่าเรื่องของการใช้เงิน อันนี้ต้องเตือนเอาไว้นะคะ อาจจะนอกแผนการหรือว่า ไฟใช้เงินเกินไปจนลมโกรธนะคะ หรือว่าลมใช้เงินเกินไปจนไฟไม่พอใจ คือต้องพูดแบบนี้นะคะว่าเวลาที่จับคู่แฟนคุณเป็นธาตุไฟหรือว่าตัวคุณเป็นธาตุลมเนี่ยนะคะ เวลาที่เรามาอยู่ด้วยกันมันเป็นคู่รักค่ะ พลังงานที่พยากรณ์ออกมามักจะกระทบทั้งสองฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นไฟหรือเป็นลม มักจะได้รับผลจากการกระทำของอีกฝ่ายหนึ่งเสมอ ดังนั้นคำพยากรณ์นี้อาจจะมีเกณฑ์สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนได้นะคะ แต่ให้รู้ไว้ว่าบรรยากาศของคุณน่ะ ที่เป็นธาตุไฟกับชาวธาตุลมในช่วงของดวงรายเดือนความรักเมษาเนี่ยมันจะเน้นในเรื่องของการใช้เงินซึ่งกันและกันมาก เราใช้เองด้วย เขาใช้เองด้วย และเราสองคนมีเรื่องใช้เงินที่ร่วมกัน มีการลงทุนใหม่นะคะ หรือว่าจะมีเรื่องของการต่อเติมบ้าน หรือว่าการซื้อของชิ้นใหญ่ให้กับตัวเอง แม้กระทั่งการเสริมสวยการทำศัลยกรรม เหมือนเปลี่ยนลุคเปลี่ยนรูปแบบ เหมือนรื้ออยากซื้ออะไรใหม่ด้วยนะคะ และสุดท้ายค่ะ มัน5เหรียญกับ10ดาบเนี่ย นั่นหมายความว่าต้องระมัดระวังการเงิน พอถึงเวลาที่เราแบบว่านอกแผนการจริงๆ มันทำให้ไฟกับลมมีปัญหากันเรื่องเงินได้ ระวังทะเลาะกันเรื่องเงินระวังเกณฑ์การใช้เงินของแต่ละฝ่ายนะคะ หรือการที่ไฟกับลมคนใดคนหนึ่งนะคะ ใช้เงินแล้วปิดบังอำพรางซ่อนเร้นนะคะ ก็ส่งผลให้ถูกจับได้ในช่วงของเดือนเมษา ก็เป็นเรื่องเป็นราว ก็ทะเลาะกันต้องมานั่งงอนง้อขอโทษขอโพยกันนะคะ อันนี้ต้องระมัดระวังให้มากๆเลยนะ ไปต่อค่ะในความสัมพันธ์ด้านความรักอาจารย์จะเปิดไพ่ชุดใหม่นะคะ เขาเรียกว่าโชคชะตานะคะ ว่าโชคชะตาจะพาเราไปในทิศทางไหน คือ เดือนเมษาเนี้ยนะคะ ชาวธาตุไฟกับชาวธาตุลม ถ้าคุณเป็นคู่รักกันต้องบริหารในเรื่องของการเงินดีๆนะ มันจะสั่นคลอนความรักแล้วก็ความเชื่อใจ ความเชื่อใจไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันได้นะ ใครที่ปิดบังอำพรางซ่อนเร้นมีเกณฑ์ที่จะแผนแตกนะคะ ทำให้คนรักของเรารู้นะ ทีนี้ก็จะเป็นเรื่องเป็นราวละคุณเอ้ยนะคะ รักกันดีๆอยู่ไม่ได้ จะต้องทะเลาะกันด้วยเรื่องเงินเรื่องทองนะคะ จะโป๊แตกเพราะอะไร จะโป๊แตกก็เพราะว่าคนอื่นนี่แหละค่ะนะคะ เราจะพลาดคนอื่นจะพลาดหลุดมาที่เราได้ มาเรามาดูโชคชะตากันนะคะ ในด้านของโชคชะตาคงต้องพูดว่าไพ่ในตำแหน่ง3ใบนี้คือสิ่งที่เรียกว่าความบังเอิญหรือโชคชะตานำพาให้คุณมาเจอคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาบ่งบอกว่า เขาอยากจะเตือนอะไรเรา อยากจะเตือนให้ไฟใจเย็นลงไหมหรือจะให้ลมใจเย็นๆลงไหมไพ่ใบนี้คือไพ่ Chariot ค่ะนั่นหมายความว่าคุณมีเกณฑ์เดินทางตลอดทั้งเดือนดังนั้นลิ้นกับฟันก็อาจจะมีการกระทบกันหรือการเดินทางด้วยกันก็มีข้อขัดแย้งอะไรเกิดขึ้นและทุกการเดินทางของชาวธาตุไฟกับชาวธาตุลมที่เป็นคู่รักจะมีเกณฑ์ใช้เงินตลอดเส้นทางดังนั้นความรักเนี่ยมันรักกันอยู่แล้วแต่ไอเกณฑ์ใช้เงินเนี่ยมันจะพาให้งอนกันนี่ไง Devil นะคะกิเลสตัณหาอารมณ์ความต้องการการใช้จ่ายการมือเติบการแอบซ่อนเงินการใช้เงินโดยที่ไม่บอกเนี่ยค่ะต้องระมัดระวังความรักธาตุไฟกับธาตุลมเรื่องนี้ให้มากๆนะคะ นี่ไงชัดเจนเลย9ดาบ10ดาบเกิดขึ้นมานะคะนั่นหมายความว่าโชคชะตาอยากจะเตือนคุณนะคะว่า เวลาจะทำอะไร ให้ระมัดระวังหรือการแอบหนีไปเที่ยวกลางคืนหรือการแอบไปใช้เงินการไปซื้อบัตร member นะคะแผนแตกค่ะโป๊ะแตกหลุดค่ะหรือการใช้เงินแบบไม่บอกอีกฝ่ายหลุดเพราะฉะนั้นความรักน่ะมันไม่ได้มีปัญหาแต่มันจะทะเลาะกันด้วยเรื่องของเงิน ดังนั้นไม่รู้แหละไฟใครจะเป็นคนอำพรางซ่อนเร้นการเงินหรือจะเป็นลมค่ะแล้วก็ไม่รู้แหละว่าผลออกมาจะเป็นอย่างไรในเมื่อโชคชะตาเตือนแล้วก็ระมัดระวังนะคะอ่ะเรียบร้อยแล้วนะคะใครถูกอกถูกใจพลังงานของการพยากรณ์ดวงรายเดือนความรักแหมมันไม่ได้หวานแหววมันไม่ได้มีอะไรเลยนะแต่มันเป็นเรื่องเงินที่ถูกจับได้นี่เองนะคะก็เป็นกำลังใจให้ค่ะใครกดปุ่ม Super Thanks ปุ่มขอบคุณอาจารย์ปรารถนาให้มั่งมีสีสุขนะจ๊ะส่วนใครที่แชร์เป็นพลังงานออกไปนะคะแชร์ให้เพื่อนเราที่บางทีเขาอยากดูดวงแต่ว่าบางครั้งเขาอยากแค่ดูเฉยๆจะได้ไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองเนาะแชร์คลิปนี้เผื่อว่าเขาจะได้เจอคลิปนี้แล้วก็ได้แนวทางในการดำเนินชีวิตก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีของการเป็นผู้ให้คนที่เป็นผู้ให้มักจะได้รับกลับมาเสมอค่ะไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมสำหรับการแชร์คลิปเป็นวิทยาทานเป็นค่าครูขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ